ตัวละครนั้นถือว่าเป็นองค์ประกอบสำคัญที่ภาพยนตร์จะขาดไม่ได้เด็ดขาดในการเล่าเรื่องราว อีกทั้งการสร้างตัวละครที่ยอดเยี่ยมออกมาให้ได้ ก็ยังเป็นการท้าทายความสามารถของทีมงานอีกด้วยว่าพวกเขาจะทำให้ผู้ชมคลั่งไคล้ตัวละครเหล่านั้นได้ไหม แต่กลับกันมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาด ที่ทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวจากภาพยนตร์ชื่อดัง แปรสถานะไปเป็นตัวละครที่น่ารำคาญทันทีจากสิ่งที่แสดงออกมา นั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูเหล่าตัวละครในภาพยนตร์ที่น่ารำคาญที่สุดว่าจะมีใครจากภาพยนตร์เรื่องอะไร และพวกเขาจะมีความน่ารำคาญมากแค่ไหน โดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมและยังไม่อยากเสียอรรถรสก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ วิลลี่ สกอตจาก Indiana Jones and the Temple of Doom นางเอกสาวคนนี้คือตัวละครที่ปรากฏออกมาในภาพยนตร์ภาคที่ สอง ของแฟรนไชส์อย่าง Indiana Jones and the Temple of Doom และกลายเป็นตัวความหวังที่จะเข้ามาสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆ หลังจากตัวละครที่เปรียบเสมือนนางเอกในภาคแรก อย่างมาเรียนไม่ได้กลับมามีบทบาทในภาคนี้ แถมนักแสดงที่เข้ามารับบทก็ยังเป็นถึงนางเอกสาวสวย อย่างเคทแคปชอลอีกด้วย แต่ใครจะไปคิดวันนี้จะเป็นการเลือกตัวละครนางเอกประจำภาคที่ผิดพลาดที่สุดในแฟรนไชส์ชุดนี้เพราะวิลลี่สกอตคือตัวละครหญิงสาวที่ไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้เรื่องราวของอินดี้ดูดีขึ้นมาเลยแม้แต่นิด เธอเป็นตัวละครประเภทนางเอกที่ไม่ค่อยจะทำอะไรได้ และเอาแต่ร้องโวยวายให้อินดี้เข้าไปช่วยอยู่ตลอด อีกทั้งยังพยายามที่จะกระตือรือร้นในการผจญภัยกับพระเอกมากเกินไป ต่างจากมาเรียนที่กลมกลืนไปกับอินดี้ได้แบบง่ายๆ ราวกับว่าพวกเขาจับคู่ผจญภัยกันมานักต่อนักจนเราเชื่อได้จริงๆ ภาค And the Temple of Doom จึงกลายเป็นภาคที่น่าประทับใจน้อยที่สุดสำหรับแฟนๆแล้วจริงๆ
Indy! For God's sake, help me! What's the matter?
ฟาเบียน จาก Pulp Fiction แม้ว่า Pulp Fiction จะอุดมไปด้วยสุดยอดคาแรคเตอร์ที่มีเสน่ห์จนเราหลงใหล และยกย่องให้พวกเขาเป็นสุดยอดตัวละครที่ดีแทบจะที่สุดในโลกภาพยนตร์ของเควินติน ตารันติโน แต่หนึ่งในตัวละครสาวอย่างฟาเบียนที่เป็นแฟนสาวของบุชก็คงจะไม่ใช่ตัวละครประเภทนั้นแน่นอน เพราะเธอคือแฟนสาวหัวอ่อนที่ไร้เดียงสา ขัดกับโลกอาชญากรรมของเรื่องมากๆ เธอเอาแต่พูดเว่นเวอไปมาเกี่ยวกับเรื่องเพ้อฝัน และชีวิตประจำวันธรรมดาธรรมดาแต่ดูพิเศษมากๆในสายตาเธอ ซึ่งในทีแรกที่เราได้พบกับเธอนั้นเราก็คงจะคิดเหมือนกับตัวละครบุชว่าโอเค เราอาจจะยอมทนฟังเธอไปได้เรื่อยๆ แต่เมื่อบทของภาพยนตร์มันได้พาเราไปถึงจุดพลิกผันที่ฟาเบียนมีส่วนผิดในการทำให้บุชต้องเดินทางเสี่ยงกลับไปเอานาฬิกาที่บ้าน จนเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวสุดวิบัติทั้งหมด ฟาเบียนก็แปรสถานะเป็นตัวละครดวงซวย ที่ทำให้หลายๆคนหงุดหงิดกับการแสดงออกของเธอทันที แต่เราก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าความไร้เดียงสาของเธอนั้น มันก็ทำให้หลายๆคนยอมใจอ่อนลงได้เหมือนกัน ทั้งจากฉากแพนเค้กบลูเบอรี่และฉากเรียกชอปเปอร์เป็นมอเตอร์ไซค์ที่มันจะทำให้เราได้เห็นว่าฟาเบียนคือผู้หญิงไร้เดียงสาแบบของจริง
Where did you get this motorcycle?
It's not a motorcycle, baby. It's a chopper. Come on.
อาแมนดา เคอร์บี้จาก Jurassic Park ทรี แม้ว่าในยุค สองพัน ต้นๆ จะเป็นยุคที่นางเอกสาวสวยอย่างเทีย ลีโอเน่ถือว่าเป็นนักแสดงที่มาแรงมากๆ แต่ไม่ใช่สำหรับผลงานใน Jurassic Park ทรี เพราะนอกจากนี้จะเป็นภาพยนตร์ในแฟรนไชส์ที่น่าจะล้มเหลวมากที่สุดแล้ว ทั้งเนื้อเรื่องที่วนอยู่กับพล็อตเดิมๆ รวมไปถึงตัวละครน่ารำคาญหลายๆตัว ซึ่งอาแมนดาก็เป็นหนึ่งในตัวละครกลุ่มนั้นแน่นอน เพราะนอกจากเรื่องราวที่พูดถึงการผจญภัยในอิสลาซอนาที่อาแมนดาเดินทางไปกับอดีตสามีของเธอและอลันแกรนเพื่อตามหาเอริกลูกชายของเธอที่หายไป เธอก็แทบจะไม่ทำอะไรเลยในเรื่อง นอกจากตะโกนตามหาลูกชายแบบไม่หยุด ซึ่งแม้ว่าเราพอจะเข้าใจได้ว่าเธออาจจะเป็นห่วงลูกชายจริงๆ แต่ฉากที่เธอตะโกนไปมาและกรีดร้องแบบเกินเบอร์ มันก็ดันมีในเรื่องเยอะมากๆ อีกทั้งตัวละครนี้ก็ยังไม่ได้มีความสามารถ หรือมีส่วนร่วมในการเอาชีวิตรอดของตัวละครอื่นๆอีกด้วย ซ้ำร้ายยังถ่วงคนอื่นไปเรื่อยๆอีกต่างหาก นี่จึงเป็นหนึ่งในบทบาทของเทียเลโอเน่ที่ใครๆก็อยากจะลืมมากที่สุด
Amanda, honey, Doctor Grant said that's a bad idea.
นายอำเภอ เจ ดับเบิลยู Pepper จาก James Bond Live and Let Die แม้ว่าภาพยนตร์ภาคนี้จะเป็นหนึ่งใน part การผจญภัยของเจมส์บอนด์ฉบับโรเจอร์มัวร์ที่น่าสนใจมากๆ แต่อุปสรรคของภาพยนตร์นอกจากตัวร้าย สิ่งที่น่ารำคาญสุดๆ ก็คงจะเป็นตัวละครนายอำเภอ เจ ดับเบิลยู Pepper ที่มีทุกองค์ประกอบที่จะทำให้แฟนๆ ไม่ชอบขี้หน้าเขาได้ทันที และไม่อยากให้ภาพยนตร์มีตัวละครนี้อยู่ในเรื่องแน่นอน เพราะเพปเปอร์เป็นนายอำเภอจากลุยเซียนาผู้กักขระ ซึ่งไม่ได้เป็นแค่อุปสรรคขัดขวางเจมส์บอนด์เท่านั้น แต่ยังบังเอิญเป็นคนงี่เง่าและเหยียดผิวอีกด้วย เพปเปอร์นั้นเป็นคนจากทางใต้ที่เกียจคร้านและชอบพูดทุกความคิดที่โง่งมงายในหัวออกมาดังๆอยู่ตลอด เขาคือตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในฝ่ายร้าย แต่กลับสร้างปัญหาให้กับเจมส์บอนด์และผู้ชมหนักมากๆ แถมเขายังตามมาปรากฏตัวใน The Man with the Golden Gun ซึ่งเป็นภาคที่เจมส์ต้องเดินทางมาทำภารกิจที่ไทยอีกด้วย แค่นั้นยังไม่พอ เขายังไปปรากฏตัวในฉากการขับรถไล่ล่าที่น่าจะเป็นฉากที่สนุกที่สุดของเรื่อง แต่เพปเปอร์ก็ยังมีออร่าความน่ารำคาญออกมาได้ตลอด จนในที่สุดหลายๆคนก็ลงมติเอกฉันท์กันแล้วว่าตัวละครนี้คือความพินาศของภาพยนตร์ของจริง
Ten fingers on the fender.
รูบี้ รอสจาก The Fifth Element The Fifth Element คือภาพยนตร์ไซไฟหลุดโลกที่สร้างคาแรคเตอร์พิสดารพิสดารออกมาให้แฟนๆได้จดจำกันเต็มไปหมด และต่อให้ตัวละครหลายๆตัวจะมี costume และคาแรคเตอร์เพี้ยนแค่ไหน แต่หลายๆคนก็กลับชอบมันและยกย่องให้ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นตำนานไปแล้ว แต่นั่นมันก็จะไม่ใช่สำหรับตัวละครรูบี้ โรสอีกทั้งการได้นักแสดงอย่างคริส ทักเกอร์ที่ล่อแหลมต่อการโดนเพ่งเล็งจากผู้ชมอยู่แล้วมาแสดง ก็ยิ่งทวีคูณความน่ารำคาญของตัวละครนี้สำหรับใครหลายๆคนมากขึ้นไปอีก เริ่มตั้งแต่เสียงสูงปรี๊ดของตัวละครที่ปรากฏตัวออกมาทีไรยังไงเราก็จะต้องโฟกัสไปที่เสียงของเขาแน่นอน ซึ่งเราจะเห็นได้ชัดเลยว่าผู้กำกับอย่างลุคเบซงดูเหมือนจะพยายามเข็นตัวละครนี้ออกมาในหลายๆฉากย่อยทั้งๆที่เขาไม่ใช่ตัวละครหลักเพื่อพยายามเรียกเสียงฮาจากผู้ชม แต่กลับกลายเป็นว่าทุกๆ ครั้งที่ตัวละครนี้โผล่ออกมา มันก็กลับเป็นฉากที่ทรมานและบีบคั้นจิตใจของผู้ชมหลายๆคนไปซะแล้ว
Ladies and gentlemen, Miss Ruby Rhod, still alive.
พ่อแม่ของแซมจาก Transformers ใครจะไปคิดว่าพ่อแม่ของตัวเอกอย่างแซมวิทวิกกี้จะกลายเป็นตัวละครที่สร้างรอยด่างและความน่าเบื่อให้กับภาพยนตร์ไปได้อย่างไม่น่าเชื่อ โดยทั้งสองตัวละครอย่างรอนและจูดี้จะเป็นตัวละครที่มักจะโผล่มากันแบบแพ็คคู่อยู่ตลอด เพื่อเข้ามาสร้างสีสันให้กับภาพยนตร์ทุกภาคผ่านการเล่นมุกกับลูกชาย ในสไตล์มุกตลกเสื่อมๆบ้าง หรือไม่ก็มุกแปลกๆตามสไตล์ไมเคิลเบย์ทว่าสำหรับผู้ชมแล้ว หลายๆคนก็กลับไม่คิดว่าการเสนอหน้ามาของสองตัวละคร จะทำให้ภาพยนตร์มีจุดผ่อนคลายที่ดีเยี่ยมแต่อย่างใด เพราะนอกจากมุกตลกที่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อย work มุกพวกนั้นของสองตัวละครก็ยังทำให้หลายๆคนอึดอัดมากกว่าจะฮาแถมการมาของพวกเขาก็มีแต่จะทำให้ภาพยนตร์ต้องเสียเวลากับเรื่องไม่จำเป็นนานเกินไปทำให้การเอาสองนักแสดงฝีมือดีอย่างเควินดันและจูลี่ไวท์มารับบทแบบนี้จึงกลายเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆ
Sammy! Oh, come on, that's funny.
Sam.
เดเร็ก ซูแลนเดอร์จากซูแลนเดอร์ตัวเอกของเรื่องอย่างเดเร็กนี่แหละที่ทำให้ผู้ชมหมั่นไส้และอยากจะเตะเขาสปาบมาแล้ว เพราะซูแลนเดอร์คือภาพยนตร์ที่เต็มไปด้วยความกวนประสาทหลุดโลกของตัวละครหลายๆคนในโลกแฟชั่น แต่ก็คงจะไม่มีใครน่ารำคาญและน่าหมั่นไส้เกินไปกว่าเดเร็กซูแลนเดอร์นายแบบสติเพี้ยนคนนี้แล้ว เขามีทั้งความยียวนกวนประสาทแบบไม่เหมือนใคร อีกทั้งยังหลงตัวเองแบบสุดๆอีกด้วย การกระทำหลายๆอย่างของเขามันไม่ค่อยสมเหตุสมผล และมักจะจบลงด้วยการทำเรื่องโง่ๆอยู่เสมอตลอดทั้งเรื่อง เราจึงต้องทนกับวิธีการแสดงออกของตัวละครนี้ ที่แทบจะไม่มีเพดานอะไรมาขวางกั้นการเล่นมุกแล้ว ทุกอย่างนั้นจะยิ่งทวีคูณความรั่วมากขึ้นไปอีก ไปอีก และไปอีก ทั้งนี้เราก็คงจะต้องชมการแสดงของเบนสติลเลอร์ที่เวลาสร้างตัวละครเน้นเล่นมุกตลอดเวลาออกมาทีไร ผู้ชมหลายๆคนก็แทบจะอยากพุ่งไปประทับรอยเท้าบนหน้าของตัวละครที่เขาเล่นให้ไวที่สุดแล้ว
Hi, I'm former male supermodel Derek Zoolander.
แซมูเอล วาเนกจาก The Babadook ปฏิเสธไม่ได้ว่า The Babadook คือภาพยนตร์สยองขวัญแนวคิดสร้างสรรค์ที่สามารถถ่ายทอดเรื่องราวออกมาได้ดีมากๆในยุคหลังๆนี้ แต่ในขณะเดียวกัน มันก็สร้างตัวละครเด็กที่น่ารำคาญสำหรับใครหลายๆคนออกมาเหมือนกัน กับวาเนกเด็กชายที่เอาแต่กรีดร้องไปมาไม่หยุด เนื่องจากเขาเป็นเด็กที่มีพฤติกรรมเอาแน่เอานอนไม่ได้ วาเนกนั้นเอาแต่บอกกับแม่ของเขาว่าในบ้านนั้นมีสิ่งแปลกประหลาดอาศัยอยู่ และการทำตัวน่ารำคาญของเขา มันก็ทำให้ฝั่งแม่ต้องออกมาด่าลูกชายแบบแรงๆว่าทำไมลูกชายของเธอถึงเป็นคนปกติไม่ได้และก็แน่นอนว่าผู้ชมจะต้องทนฟังเด็กคนนี้โวยวายไปตลอดทั้งเรื่องไม่หยุด แม้ว่าบทสรุปในตอนท้ายจะพอทำให้เราเข้าใจได้ว่าทำไมวาเนกถึงเอาแต่ร้องและนอนไม่ได้แบบนี้ แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ความทรงจำอันเลวร้ายเกี่ยวกับตัวละครนี้หมดลงไปเลย หลายๆคนเลยเลือกที่จะมองว่าแม้ภาพยนตร์นั้นจะมีคุณภาพ แต่พวกเขาก็ไม่อยากจะกลับมาดูซ้ำเนื่องจากเหตุผลที่ว่าวาเนกทำตัวน่ารำคาญมากเกินไปเลยทีเดียว
Do you want to die?
วิลเลียม ฮัดสัน จาก Aliens วิลเลียมคือหนึ่งในตัวละครของภาพยนตร์ภาคนี้ที่เปิดตัวมาได้แบบชัดเจนเลยว่าเขาจะเอาแต่ทำตัวน่ารำคาญและจะทำให้หลายๆคนรู้สึกอยากให้เขาตายลงไปเร็วๆแน่นอน เพราะเขาคือตัวละครคนขี้โม้เล่นใหญ่ที่เอาแต่อวดว่าตัวเองนั้นแข็งแกร่งทั้งๆที่จริงๆแล้วเขาทั้งอ่อนแอและขี้กลัวมากๆ อีกทั้งการแสดงของบิลแพ็กตันก็ยังทำให้เราสัมผัสได้ว่าเวลาที่ตัวละครนี้พยายามจะเล่นใหญ่และถูกสถานการณ์บางอย่างตบจนหัวทิ่มแบบเสียความมั่นใจนั้นมันเป็นยังไง ตัวละครนี้จึงมี pattern ของคนที่น่ารำคาญแบบครบสูตรมากๆแต่ถึงยังไงเมื่อตัวละครวิลเลียมต้องมาตายแบบสยองสุดๆในช่วงเวลาหนึ่งของภาพยนตร์หลายๆคนก็แทบจะรู้สึกหดหู่และสงสารเขาไม่น้อยเหมือนกันจนถือว่าเป็นเรื่องแปลกๆมากๆในเคสแบบนี้
Come on! Come on, you bastard! Come on, you too!
จาจาบิงส์จาก Star Wars Episode วัน The Phantom Menace เอาตำแหน่งนี้ไปแบบไร้ข้อกังขาเลยสำหรับจาจาบิงส์เพราะเขาคือตัวละครที่แฟนๆ Star Wars ทั้งขาจรและขาประจำเดนตายรู้สึกเกลียดมากที่สุดเนื่องจากจาจาบิงมีคุณสมบัติของตัวละครที่น่ารำคาญแบบครบเซตเริ่มตั้งแต่ดีไซน์แปลกๆที่มาพร้อม ซี จี ไอ ที่ไม่ค่อยเนียนตาเท่าไหร่เสียงพูดที่น่ารำคาญแถมเขายังพูดไม่หยุดตลอดทั้งเรื่องอีกด้วยแต่สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดของตัวละครนี้ก็คือเขาเป็นหนึ่งในตัวละครที่มีบทบาทเยอะแทบจะติดอันดับต้นๆของภาคนี้เลยเรียกได้ว่าตัวละครเอกเดินทางไปไหนจาจาบิงนั้นก็มักจะมีบทบาทติดสอยห้อยตามไปอยู่ตลอดจนสามารถเรียกได้ว่าเขาคือตัวละครหลักคนหนึ่งที่มีบทเทียบเท่ากับพระเอกของเรื่องหลายๆคนจึงอนุมานว่าผู้กำกับอย่างจอร์จ ลูคัสคงหวังจะเอาตัวละครนี้มาเรียกเสียงฮาให้กับผู้ชมก่อนจะเพิ่มบทให้กับตัวละครแบบจุใจสุดๆแฟนๆฝั่งเด็กๆที่เพิ่งจะมาติดตามแฟรนไชส์จะได้ชื่นชอบกันก่อนที่เขาจะได้รู้ว่าการตัดสินใจนี้มันคือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของ Star Wars นั่นเลยทำให้ในภาคต่อบทบาทของจาจาบิงจึงน้อยลงไปก่อนจะค่อยๆจางหายไปจากสารระบบในท้ายที่สุด
Don't do that again.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับกับเรื่องราวของตัวละครในโลกภาพยนตร์ที่น่ารำคาญที่สุดซึ่งกรณีศึกษาเหล่านี้ก็ทำให้เราได้เห็นว่าการเขียนตัวละครออกมาสักตัวด้วยความตั้งใจถือว่าเป็นจุดที่สำคัญมากๆไม่แพ้กับการเขียนบทเลยเพราะถ้าเกิดมันผิดพลาดขึ้นมาตัวละครหลายๆตัวก็อาจจะตกไปเป็นแพ้รับบาปแบบไม่ได้ตั้งใจก็เป็นได้แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีรายละเอียดสำคัญหรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจรวมไปถึงมีตัวละครน่ารำคาญตัวไหนในโลกภาพยนตร์นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไปก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้พวกเราจะเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยก่อนจากกันก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้เพื่อจะได้เป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราโดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมามีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ